ตอนนี้วิกฤตหนักแล้วครับนักชกไทยเราทั้งเล็กทั้งแทงดอกนี้ขี้มาตี โอ้โหครับเอากรรมการโอ้โห save ไปก่อนครับนับเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ ในเทปนี้ครับจะพาไปชมไฟต์การชกของนักมวยไทยระดับภูธรนั่นก็คือยอดแมนชั่นวอสูงเนินที่เดินสายไปเจอกับดาวรุ่งหุ่นสูงยาวชาวกัมพูชานั่นก็คือฮิมกิมเลียงติดตามรับชมกันครับนักชกไทยทั้งเล็กกว่าแถมโดนตีเข่าจนแทบน่วงเจอแบบนี้แล้วจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 เมษายนปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือยอดแมนชั่นวอลสูงเนินครับไฟนี้เจอกับฮิมกิมเลียงนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ชกในพิกัด 51 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้มีขึ้นที่เขมรนะครับหรือกัมพูชานะครับ มุมน้ำเงินครับนักชกไทยครับยอดแมนชั่นวอลสูงเนิน 20 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรครับฮิมกิมเลียงนักชกชาวกัมพูชานะครับ อายุแค่ 16 ปีนะครับแหมกำลังหนุ่มกระทงเลยครับสูง 170 เซนติเมตรครับ ฮิมกิมเลียงนี่ในปีเมื่อปีที่แล้วครับปี 2023 เจ้าตัวเป็นเหรียญทองนะครับเหรียญทองมวยเขมรด้วยนะครับแหม พยายามที่จะเจาะยางครับ นักชกไทยต้องบอกกันครับว่าเป็นนักชกในระดับภูธรนะครับก็เดินสายไปชกที่เขมรครับ ในขณะที่ฮิมกิมเลียงในเวลานั้นครับกำลังแหมเรียกว่าเป็นดาวรุ่งอ่ะฟอร์มจลัดอ่ะ ฟอร์มจลัดฟอร์มเจิดจ้าครับ แล้ววันนี้ใหญ่กว่าด้วยครับพยายามจะเน้นไปที่การเจาะยางครับยอดแมนชั่นไม่สนครับเดินแหมทรงกันนี่ดูรู้เลยครับ สำหรับฮิมกิมเลียงครับน่าจะเป็นมวยเข่าตัดแบบไวๆครับยกแรกไม่มีอะไรตัดมาที่ยกที่2เลย ยกที่2เริ่มครับ พยายามจะเจาะยางครับหนึ่งที ขยับเข้าหา มากวักมือครับโอ้โหฮิมกิมเลียงนี่กวักมือเรียกนักมวยไทยครับว่าเดินสิเดิน โอ้ถอยทำไมครับแม่ ก็ยังถอยอยู่นะครับสำหรับนักชกไทยครับยอดแมนชั่นก็ต้องเข้าใจอย่างครับมันเป็นยุทธวิธีในการชกครับ แต่บางทีนักมวยนี่เขาตัวเล็กกว่าครับก็ไอ้คันจะเดินเข้าไปชนนี่มันก็เหมือนกับ10 ล้อนะ เจอกับรถตุ๊กๆอ่ะรถตุ๊กๆวิ่งไล่ชน10 ล้อมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นรถตุ๊กๆมันก็ต้องมีชั้นมีเชิงหน่อยมันก็ต้องมีกลยุทธ์หน่อยยุทธวิธีหน่อยพยายามจะเขี่ยให้ล้มครับไม่ล้มครับ แม่ขืนไปชนตรงๆนี่ก็มันก็ไม่ต่างจากการฆ่าตัวตายนะครับ นี่ครับโอ้เริ่มแล้วโอ้ยัดครับพยายามจะยัดสวนครับโดนจังหวะดอกนี้ครับเต็มกำหลังเลยนะครับ กิมเลียงยังเดินครับเดินน่ากลัวเลยครับเดินแล้วกาดสูงเลยครับ เจาะยางครับไม่ให้ทางด้านนักชกไทยเดินได้ถนัดครับเจาะยางคืนเหมือนกัน ยอดแมนชั่น ขยับโยก พูดถึงแมนชั่นยอดแมนชั่นนี้นึกถึงสมัยก่อนครับนักมวยศิษย์ป๋าฟารายหนึ่งครับก็ถือว่าฝีมือใช้ได้นะครับ แมนชั่นศิษย์ป๋าฟาแต่คนนี้นี่ยอดแมนชั่นนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับกระแทกยับไป พยายามจะถึงเนื้อถึงตัวแล้วครับกิมเลียง จังหวะนี้ครับแหมโดนสวนไปครับเซเล็กน้อยครับเสียหลักครับพยายามจะเน้นเจาะยางครับต่างฝ่ายต่างวัดช่วงล่างกันอยู่ครับ แหมช่วงล่างใครคุณภาพดีกว่าครับก็ต้องดูกันไปครับยิง 1-2 แล้วสาดแข้งไปครับ คืนด้วยแข้งขวาครับสาดแข้งขวาคืนเหมือนกันครับนักชกเขมรโดนหมัดครับเอาหมดยกพอดีครับ เริ่มมาที่ยกที่3ครับคู่นี้ชกกันในกติกา5ยกนะครับถีบกันเลยครับ เหมือนจะเริ่มเดินเลยครับทางด้านของนักชกไทยเดินติดๆแล้วครับยิง 1-2 กวักมือเรียกใช่ไหมเดินแล้วครับโดนเข่าของกิมเลียงไป งัดด้วยศอกครับคีบโอ้รัดพยายามจะล็อกใต้ปีกครับรัดใต้ปีกครับล็อกแบบคองคอยกรรมการแยกครับ อย่างเดินครับยอดแมนชั่นยกนี้นี่เปลี่ยนเกมมาเป็น fighter เต็มรูปแบบครับ พยายามจะเหน็บเข่าไป เดินครับกรรมการ เห็นเชือกแหมเชือกกางเกงนี่มันหลุดออกข้างนอกครับก็ยัดเข้าให้ ทีบครับ ไม่ให้นักชกไทยเข้าถึงตัวครับโอ้ยมีศอกเลยครับแม่กิมเลียงนี่ไม่ธรรมดาครับถึงว่าทำไมกวักมือเรียกนักชกไทยครับ นี่ครับโอ้ยมีสวนหนักๆโอ้โหแล้วแกแทงเข่านี่แหลมเลยนะ สาดแข้งไปครับนักชกไทย ปะทะไปแล้วนี่เหมือนความใหญ่ความเล็กนี่มันจะอุ้ยเสียบดอกนี้ครับโอ้โห กิมเลียงนี่แทงเน้นๆเลยครับเน้นเจาะยางครับพยายามจะเจาะให้อยู่ครับมันไม่อยู่ครับ แล้วมันใหญ่เล็กด้วย นี่ครับ เจาะยางยิง 1-2 อุ้ยโดนเข่าของกิมเลียงครับ แทงเข่าสวนครับพยายามจะแทงเข่าสู้ครับสาดแข้งไปหนึ่งที เสียบโอ้ยจังหวะโอ้โหเสียบโอ้เน้นๆเหมือนกันครับคีบแล้วตีครับดอกนี้โอ้ยตีอีกทีครับโอ้โหโอ้ยหันข้างเลยครับโอ้ยอดแมนชั่นหันข้างเลยครับ ตอนนี้วิกฤตหนักแล้วครับนักชกไทยเราทั้งเล็กทั้งอู้แทงดอกนี้คีบมาตี โอ้โหครับคีบเอากรรมการโอ้โห save ไปก่อนครับนับเลยครับ เจอไปหนึ่งนับครับโอ้โหต้องหายใจลึกๆเลยครับยอดแมนชั่นครับ แม่ หายใจลึกๆเลยครับเพราะโดนเป็นชุดเหมือนกันครับ กรรมการนับถึง8ครับแล้วก็แม่ฟันยางหล่นพอดีครับ ไปทางด้าน พี่เลี้ยงครับเอาฟันยางมาใส่อีกทีครับ โดนไปแล้วครับหนึ่งนับครับในช่วงยกที่3ครับเพราะว่าดูเหมือนว่าฮิมกิมเลียงนี่บดด้วยเข่าแบบโอ้โหแบบ non-stop จริงๆครับ เน้นเข่าโอ้นี่เสียบดูเสียบครับโอ้โดนเวียแม่งยังมีเหลี่ยมมาช่วยยังมีเหลี่ยมมาช่วย เน้นเจาะยางแล้วเสียบเข่าเสียบ เสียบอีกทีครับ สาดแข้งแล้วก็เสียบแล้วก็เสียบอีกทีครับโอ้เสียบไม่ยั้งเสียบอีกทีครับ โดนแทงสวนมากเอาแทงดูแทงดอกนี้ครับแม่มีแทงสวนเหมือนกันครับโอ้โห นักชกไทยของเราครับยอดแมนชั่น เอาเหมือนช็อตครับเหมือนช็อตครับกิมเลียงเหมือนช็อต โอ้เมื่อสักครู่เนี่ยมันช็อตหรือเปล่าเหยียบสายไฟวะเนี่ยฮะ โอ้โห ถอยกูดนี่ครับดูถอยเลยครับจากเดินที่เป็นมวยเดินอยู่ดีครับพอโดนแทงเข่าดอกนั้นนี่ถอยแบบโอ้โหถอยเหมือน เหยียบสายไฟเลยครับช็อตดื้อๆครับขวางแล้วโอ้โหโดนยัดอีกครับ ยิงหมัด 1-2 ต่อยตัดลำตัว ขวาง แล้วแทงโอ้โหดูครับตัวเล็กขวางตัวใหญ่ครับ ก็ตีอยู่ดีๆครับโดนไปทีเดียวนี่แกออกอาการไม่ดีเลยครับฮิมกิมเลียงเดินเดินไล่แล้วครับตอนนี้โอ้หมดยกครับโอ้คุณพระระฆังช่วยมวยเขมร อ่ะข้ามมาที่ยกที่4ครับ ยกเมื่อสักครู่ครับโดนไปแล้วครับหนึ่งนับครับสำหรับยอดแมนชั่นนะครับ แต่ตอนท้ายครับฮิมกิมเลียงเหมือนกับว่าโดนแทงสวนไปหนึ่งดอกครับพอแทงดอกนี้ไปนี่แกออกอาการช็อตเลยนะครับอ่ะดูซิว่าพักให้น้ำแล้วฟื้นหรือยังครับอ่ะเสียบเสียบโต้ครับพยายามจะโต้พยายามจะสวนคืนครับ แม่เด็ก16ครับไฟนี้ไฟวัดใจมวยเขมรนะครับ เหน็บในกันครับเหน็บวงในกรรมการเห็นว่าติดข้างเชือกก็แยกออกมาครับเอาลุยกันใหม่ ขยับเดินเข้าหาครับยอดแมนชั่นเริ่มได้ใจเริ่มมั่นใจนะครับแม้ว่าจะเสียไปหนึ่งนับครับโดนไปหนึ่งแข้งครับพยายามมีแข้งคืนครับถีบแล้วโยนแข้งไปอีกอ้าวถึงเนื้อถึงตัวครับตอนนี้พยายามจะนี่ครับเสียบดอกนี้ครับโอ้โหเน้นๆกระชากตีอีกทีครับ อ้าวขวางแทงแล้วขวางเสียบอีกทีครับยัดดอกนี้ครับโอ้ยหายใจเลยครับถอนหายใจเลยครับ โอ้ฮิมกิมเลียงถอนหายใจครับพยายามจะสกัดด้วยการต่อยตะลำตัว โอ้ชักจะไม่ดีครับโดนเสียบเอาลูดลงครับเรียบร้อยครับนอนอาซ่าเลยครับฮิมกิมเลียงครับ โอ้โห โอ้พี่เลี้ยงพยายามสะกิดครับลุกมา ฮิมกิมเลียงลุกมา โอ้โห เรียบร้อยครับอาซ่าอย่างนี้ไม่ลุกแล้วครับจบแล้วครับ โอ้โห จากเดิมครับยกที่3ครับแม่เสียบเรียกว่าตีนี่แทบจะหันหลังสู้อยู่แล้วครับยอดแมนชั่นโดนเป็นชุดครับพอมาแทงสวนดอกนั้นนะครับดอกที่เรา ว่ามานะครับช่วงปลายยก3ดูภาพช้าก่อนครับ นี่ครับ จังหวะเผด็จศึกครับเสียบครับโอ้โหเสียบเสร็จปุ๊บนี่ก็โอ้โหลูดเลยครับลูดเลยโอ้ย นี่ครับนอนอ้าซ่านอนแผ่หลานอนหมดสภาพเลยครับสำหรับนักชกชาวกัมพูชาครับฮิมกิมเลียงครับก็ต้องบอกครับมันจุดพลิกผันหรือจุดที่มันเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับมันน่าจะอยู่ช่วงที่ปลายยกที่3ครับที่ทางด้านของนักชกไทยครับแทงเข่าสวนไปครับแล้วปรากฏว่าฮิมกิมเลียงออกอาการช็อตครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นผลสืบเนื่องครับฮิมกิมเลียงก็ไม่สามารถชกได้ดุดันเหมือนเดิมครับและเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็โดนทางด้านของยอดแมนชั่นครับถล่มเข่าถล่มสารพัดอาวุธและนักชกไทยครับพลิกล็อกครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของฮิมกิมเลียงไปในยกที่4นี้เองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ